ครับให้เหตุผลกับนักศึกษาหน่อยนะครับ เอ้ผมเมื่อกี้เมื่อกี้มันเป็นยังไงครับเล่าให้ผมฟังหน่อยได้ไหมครับ
คือผมผมผมเพิ่งเข้ามาแล้วก็
มีอะไรเกิดขึ้นครับ
อยู่ดีก็มีมีการขนงาน
อ๋อไหนเชิญคณบดีหน่อยครับ ชายานมาเนี่ย รองคณบดีด้วย
มามาหน่อยครับ ชี้แจงนิดนึง
อ๋อคณบดีก็มาเนาะ
ไม่อาจารย์ถ้าคิดว่าถูกโปร่งใสก็ชี้แจงพูดคุยกันได้
นะครับถามด้วยถามด้วยเหตุผลครับ
สอนศิลปะหรือเปล่า เป็นศิลปินหรือเปล่าสอนศิลปะหรือเปล่า ลูกศิษย์อยู่หรือเปล่า ไอ้นี่ลูกศิษย์ผมเอง มานี่ สอนศิลปะหรือเปล่า เป็นอาจารย์หรือเปล่า อะไร อะไร อธิบายอะไร เป็นศิลปิน
ห้ามจับตัวผมครับ
ไม่เป็นขี้ข้าใคร
จับตัวผมห้ามชี้ครับ
ทำไม
ชี้
ทำไม
ไม่ชี้อาจารย์
เป็นอาจารย์ด้วยกันใช่ไหม รักเคารพศิลปะไหม รักเคารพในมนุษย์ไหม
ไม่ตอบคำถามไม่ใช่อาจารย์ก็ที่เรียนมา
ผมตอบ
ศิลปะไม่เป็นเจ้านายใครและไม่เป็นขี้ข้าใคร สมบัติส่วนตัวของเขาเขาเพิ่งแสดงงานวิทยานิพนธ์เสร็จ แล้วอยู่เป็นใคร อยู่เป็นนักการพันโรงเหรอมาเก็บกวาดให้เขาอะ ทำงานศิลปะอยู่ป่ะทุกวันเนี้ย น่าอายไหม ทำไมกระจอกตั้งแต่เด็กจนโตพวกมึงเนี่ย อันนี้ไม่ได้คุยกันนะคุยกันแบบรุ่นพี่รุ่นน้องเฮ้ยทำไม
อันนี้อาจารย์อะไร
ผมไม่ได้พูดอะไรเลยผม
เฮ้ยขู่เข็ญนักศึกษากี่ทีแล้ว
ผมขู่
คุกคาม
คุกคามตรงไหนอาจารย์
การเรียนการสอนหรือเปล่าที่นี่การเรียนการสอนหรือเปล่า
ห้ามพูดอย่างนี้ไม่ได้นะ
แล้วอยู่มายืนอะไรตรงนี้
พูดอย่างนี้ไม่ได้นะ
แล้วอาจารย์มาขนงานได้ยังไง
ไม่ขนขนงานผมไปก็ถือ
อ๋อศิลป์ที่การเรียนการสอนเปล่า
นักศึกษาแค่อยากรู้คำตอบครับ
ได้ไหม
ไม่มีปัญหาอะไรเลยแค่อยากรู้คำตอบครับ
ก็ต้องมีหมายนะครับ
อยู่ไหนไอ้ชายัน มีอะไรอธิบายดิ เฮ้ยอย่าปอดอย่าปอด
นักศึกษาถามแค่เหตุผลครับ ไม่มีอะไรมากเลย
ก็ชี้แจงมา
ขอเหตุผลชี้แจงครับ
ไหน บอกตำแหน่งมารองคณบดีฝ่ายไหน
ไม่คุยแบบนี้แปลว่าอะไร
รองคณบดีเป็นศิลปินเป็นอาจารย์ ทำอย่างนี้เหรอไลฟ์อยู่หรือเปล่าให้คนทั้งประเทศก็เห็นดิ เรียกพี่ทัศน์อย่าเรียกทัศนัย ปีนเกลียวเหรอ อายุเท่าไหร่
พี่หนุ่มพี่หนุ่ม
จะคุยกันแบบไหนจะคุยแบบอาจารย์หรือจะคุยกันแบบมนุษย์หรือรุ่นพี่รุ่นน้องหรือจะคุยกันแบบศิลปินเอาแบบไหน เฮ้ยอย่าเดินหนีเดี๋ยวเคลียร์ก่อนแล้วของอยู่ไหน
ของเขาให้บุคลากรเอาลงแล้วค่ะ
อย่าทำอย่างนี้อีกศิลปะอับอายมามากพอแล้ว เพราะไอ้คนที่มันไม่รักเสรีภาพแบบเนี้ย
อาจารย์ฝากดู
ขอคำตอบหน่อยนะครับนักศึกษาอยากรู้ครับนักศึกษาอยากรู้ครับ
ไหน
ตอบหน่อยครับ
ชื่ออะไรนี่ชื่ออะไรนะ
พงศิริพงศิริ
จะคุยกันแบบอาจารย์หรือจะคุยกันแบบมนุษย์หรือจะคุยกันแบบรุ่นพี่รุ่นน้อง
อาจารย์ครับผมรุ่นพี่รุ่นน้องอาจารย์อยู่แล้วเนาะแต่ทีนี้เนี่ยอาจารย์ต้องไปคุยใจเย็นๆดีกว่าครับเพราะว่าอาจารย์ไม่ได้เห็นตั้งแต่ภาพว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะฮะ
มันไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นเลยเห็นทุกวันมาทำงานทุกวันเด็กมันทำงานของมันมันมีอะไรเกิดขึ้น ที่เพิ่งเคยเห็นก็คืออยู่นี่แหละ
อาจารย์ประกอบท่านลองพูดดิ
มันเกิดอะไรขึ้นครับ
เออ
อาจารย์อาจารย์เงียบนิดนึงให้ให้ขอลองชี้แจง
ไลฟ์อยู่ปะคะ
เขาเพิ่งแสดงงานวิทยานิพนธ์เสร็จ บางวิชายังไม่ปิดเสร็จยังทำงานกันอย่างต่อเนื่องเป็นหน้าที่อะไรของอาจารย์ที่มาเก็บความสะอาดให้เขาอะ ของของเขาเขาต้องทำงานต่อเอาของเขาไปเก็บ ทนายอยู่ไหนทนายสิทธิอยู่ไหน
คือ
มาแล้ว
ไหน
อยู่ดีคุณคือผมผม setting งานของผมไว้อะ
เอางี้นะครับ
มันอาจจะกลายเป็น
ความเข้าใจผิดที่ไม่เข้าใจกัน
อย่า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  ให้อยู่พูดมาเนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ยอย่ามากระซิบพูด
ฟังเหตุผลครับผมฟัง
ชี้แจงหน่อยครับครับโปร่งใสชัดเจน
เหตุผลแรกเหตุที่เข้ามาครับเหตุที่มาเก็บ
อาจจะเป็นความเข้าใจผิดบางเรื่องเช่นการเก็บงานที่วางที่พื้น
อ๋อมันสกปรกเหรอครับ อ๋อ
อยู่ไปเก็บที่บ้าน ถ้าอะไรที่มันเป็นขยะ และมันลกหูลกตาอยู่เข้าใจไหม
เข้าใจ
อย่าไปยุ่งกับคนอื่นเขา คนอื่นเขากำลังทำงาน งานศิลปะมันลกไหม หรืองานศิลปะมันต้องสุภาพเรียบร้อยเหมือนนายธนาคาร เป็นหน้าที่อะไรของคณบดีต้องมาเดินเก็บขยะ
ของเราเนี่ยเรามีหน้าที่ดูแลพื้นที่ขยะ เคลียร์ที่เราเคลียร์งานเข้าใจแล้วก็ล้างความสะอาด
อันนั้นไม่ได้เรียกว่าเคลียร์งานเขาเรียกว่างานเอางานไปทิ้ง ทั้งหมดทั้งปวงที่ผ่านมาเนี่ยเป็นศิลปินเป็นอาจารย์หนึ่งเคารพคนสองเคารพศิลปินด้วยกันสามเคารพผลงานศิลปะไม่ว่ามันจะเกิดขึ้นจากนักศึกษาไม่ว่าจะเกิดขึ้นจากคนที่ไม่ได้เรียนศิลปะรู้จักเคารพมันมั่งหมาแมวก็ต้องเคารพมันด้วย นี่อะไรอำนาจบาดใหญ่
ไม่ไม่ไม่เราไม่เคยมีใช้สิทธิ์ใช้อะไร
แล้วแล้วคุณมาเก็บงานผม
ไอ้ที่เห็นในไลฟ์ไอ้คณบดีถามว่า
ไม่มีเอกสารอะไรเลยครับแล้วเราเก็บไปแล้วเรียบร้อยครับมันหมายความว่าไงครับ อาจารย์อาจารย์บอกก่อน
ผมขอให้คณะชี้แจงด้วยนะครับ เป็นหนังสือก็ได้นะครับ ผมว่าเหตุมันมันไม่ไม่ควรเลยครับ ไม่ควร
คิดว่าทำถูกทำดีก็ชี้แจงครับ
ขอให้ชี้แจงด้วยนะครับ ครับ
ชี้แจงตรงนี้เลย
เออก็ตรงเนี้ย
จริงๆก็อยากรู้ตอนนี้ครับ
มาด้วยความคิดอะไร
เกินไปแล้ว
หรือไม่รู้ทำตามคำสั่งหรือยังไง
แล้วคืองานผมอะ
มันเสียหายมันมูลค่า
อย่างนั้นอะ
ผมอุตส่าห์ทำ
แล้วก็เอาออกโดยพละการนะครับ แล้วก็ใส่ถุงดำอะ
ตอบหน่อยเลยครับ ไม่ต้องหนังสือ
ไม่ก็ช่วยกันพูดหน่อยก็ได้
นักศึกษาอยากรู้ครับผม
พูดเสียงดังหน่อย
คนอ่ะเพราะว่าทุกคนมันได้รับผลกระทบหมดอ่ะ
ชื่ออะไรนะ กรพัฒน์ ถ้าคนเขาอยู่ดีเขาบอกว่านี่มันขยะขอเอาไปทิ้ง ยอมไหม ยอมไหมถ้าเป็นใคร ในที่ทำงานของพวกท่าน อยู่ดีคนเดินเข้าไปผมมีหน้าที่คิดว่านี่เป็นขยะคิดเอาเองเก็บไปทิ้งยอมไหม ลูกหลานใช่ไหมเรียนหนังสือกันทุกคนนะ สมุด ปากกาเขาวางเอาไว้อยู่ดีๆมีครูใหญ่สักคนหนึ่งเดินมาหน้าที่ของผมวางเกะกะผมเก็บ ยอมไหม หนึ่งยอมไหมสองเป็นหน้าที่ของครูบาอาจารย์เหรอแทนที่จะส่งเสริมโอเคนั่งอ่านหนังสือต่อเขียนหนังสือกันเยอะๆศึกษาเล่าเรียนตั้งใจกัน ครูบาอาจารย์ความคิดสำนึกมันหายไปไหนหมด ทำไมมันน่าละอายอย่างนี้ชื่ออะไรนะ ชื่อเล่นชื่ออะไรนะลืมมาแล้ว
เราไม่มีเจตนาอย่างอื่นนะเรามา เก็บ เราไม่
มัน make sense ไหมเขาบอกว่าอยู่ดีๆคณบดีมากันพาตำรวจเข้ามาบอกว่ามาเก็บทำความสะอาด
เดี๋ยวนะตำรวจไม่ได้มาทนายตำรวจไม่ได้มาตำรวจไม่ได้มาเลย
ขออนุญาตนะครับอาจารย์ถ้าคืนอะไรครับ
เมื่อคืนตำรวจมาครับ เมื่อคืนตำรวจ
หรือเปล่าครับทำไมอยู่ๆเร่งรัดกันในวันนี้
ถ้าสมมติอย่างคณะนิติถ้าไม่มีห้องเรียนกฎหมายนะครับ ผมว่าผมคงต้องไปเรียนตึกคณบดี เช่นเดียวกันของคณะวิจิตรผมว่าเด็กวิจิตรคงจะต้องไปแสดงงานศิลป์ที่ตึกคณบดีนะครับ ผมไม่รู้นะครับเพื่อนวิจิตรอยู่นี่เพื่อนทำงานอาร์ตเพื่อนทำงานศิลปะเยอะขนาดนี้
เอาอย่างนั้นดีไหมตรงนี้ก็ทำงานไม่ได้ไปทำงานกันที่หน้าห้องคณบดีดีไหม
สนครับผมสนใจ
ไปครับไปไป ไปแล้ว ไปแล้วแหละ
เราก็พยายามพูดของเรา
หน้าที่ของยูรักลูกศิษย์ปกป้องลูกศิษย์และพิทักษ์ผลงานศิลปะ คนเราเนี่ยมักใหญ่ใฝ่สูงอยากมีอำนาจบาตรใหญ่เป็นกันทุกคนถ้าห้ามใจไม่ได้ไม่ได้ว่าใคร ถ้าห้ามใจไม่ได้รู้ออกไหมก็เหมือนหมามันหิว
พยายาม
ไม่ไม่เกี่ยวครับแต่แบบว่า
เราอะนะตั้งแต่ครั้งที่แล้วที่เด็ก
อาจารย์มันมันคนละเรื่องละมันคนละเรื่องฮะเรื่องวันนี้ก็คืออยู่ดีๆ
ถ้าเรื่องวันนี้
มาเอางานผมไป
ถ้าเรื่องวันนี้เนี่ยอาจจะเกิดจากความเข้าใจผิดของเรา
เข้าใจผิดเล่าไปทิ้งเลยเหรอครับ
ก็มาชมกันอย่างนี้
นี่มาอย่างนี้เลยเหรอ
ยอมรับผิดแล้วจะจะรับผิดชอบยังไงครับ
ก็เดี๋ยวจะให้ทางเจ้าหน้าที่ที่ยานเนี่ยของเราไว้ให้
แล้วมันจะเหมือนเดิมไหมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่รู้นะตำแหน่งอะไรของเขา
ศิลปิน มาเห็นผลงานศิลปะไม่ว่าจะเกิดขึ้นโดยใครก็ตามเช่นเดียวเวลาเราไปหอศิลป์นะนะ ศิลปินบอกว่าขอโทษด้วยมันเป็นความเข้าใจผิดหรือว่าขยะต้องเก็บ เป็นไปได้ไหม
ไม่มีทางครับ
สองศิลปินที่เป็นอาจารย์ผู้สอนสอนนักศึกษาให้มีเสรีภาพให้มีจิตจิตสำนึกหาทางวิถีทางใหม่ๆในการทำงานศิลปะ และเดินเข้ามาในหลักสูตรที่เรียนสอนกันศิลปะอยู่สิ่งที่เห็นอยู่เป็นอื่นไม่ได้นอกจากเป็นผลงานศิลปะ ถูกต้องไหม
ถูกต้อง
แล้วจะเก็บทำไม
อันนั้นเราไม่ทราบเพราะว่าเรามาเราก็มาดู
ดูก็ดูเฉย
แล้วใครให้เก็บ
ๆใครสั่ง
ในขณะที่เก็บเราเดินดูที่อื่นอยู่แล้วก็เมธิพันธ์ก็เดินลงมาผมก็เลยบอกว่า
เมื่อกี้ใครอยู่มั่งคณบดีใช่ไหม
เล่าเล่าเรื่องให้อาจารย์ฟังหน่อยได้ไหมครับ
คือ
ตั้งแต่แรกเลย
ตอนตอนผมเพิ่งมาถึง
ต้องไปรับลูกก่อนต้องลูกเราเลิก
ครับเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังก็ได้ครับ
ครับเล่าให้ฟัง
ผมอยู่
ผมอยู่พยานอันนี้มีพยาน
มีพยาน
ผมอยู่
แฟงๆเลย
เล่าให้ฟังหน่อยครับเป็นยังไงตั้งแต่แรกเลย
อาจารย์ต้องรับผิดชอบสิ่งที่อาจารย์ทำก่อนครับ
โอเค
รับผิดชอบแต่ว่า
ผมเข้ามาตอนแรกผมเข้ามาผมเข้ามาเพื่อที่อ่านหนังสือเตรียมไปสอบตอนบ่ายสามทุ่มใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วทีเนี้ย
อันนี้ฟังข้อเท็จจริงเหรอฮะ
ผมก็เห็น เหล่าผู้บริหารของคณะวิจิตรศิลป์เนี่ย พร้อมกับพนักงานอื่นๆที่อยู่ในองค์กรของเขา
ครับ
เข้ามาแล้วสั่งเก็บหรือว่าถามว่าเจ้าของงานณตรงนี้คืออะไรแล้วก็สั่งเก็บเก็บเก็บอย่างเดียวเก็บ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  ใช่
มันน่าอับอาย
ทั้งหมดทั้งมวลมันมีแค่นี้
ไม่ได้ถามว่าอะไรเลยคืออยู่ๆมาเก็บเลย
ใช่ครับ ถามว่าแบบชี้ว่างานนี้ของใครงานพวกนี้ของใครพวกเนี้ยเก็บให้เรียบร้อยนะตรงนี้ ใช่ครับมันเกิดอย่างนั้นขึ้นจริง
ถ้าวันนี้ถ้าเราเข้าใจอะไรเราทำอะไรผิดขอโทษ ต้องจบไปแล้วเราก็จะพยายามทำทุกอย่างให้มันดีที่สุด
คณบดีอยู่ไหนอยากได้ยินคำนี้จากคณบดี
คณบดีกลับไปแล้วครับอาจารย์
เขาจะอยู่ทำไมนะครับอาจจะเป็นความเข้าใจผิดอันนี้เราพูดแบบแมนๆจับมือแล้วก็ได้นะครับเพราะว่าเราก็เป็นรุ่นพี่ข้างในรุ่นเก้าเนาะ
อย่าอย่าอย่า
แต่ว่าอายุเนี่ยเราเราไม่สนใจหรอก
ถ้าจะเอาสังคมแห่งความเป็นลำดับชั้นนะ
อ่า
อันนี้เรียกว่าปู่ได้เลยนะผมเกิดมา ห้าพัน กว่าปีแล้ว เข้าใจไหม ไม่รู้หลาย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 เรื่องในโลกนี้คุณไม่รู้ไง
เรื่องของเรื่องคือวันนี้มันอาจจะเกิดความเข้าใจผิดหลายเรื่องเราขอโทษเนาะ
ขอโทษนักศึกษาเขา ผมไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการกระทำที่ไร้ยางอาย และขอโทษผู้ร่วมสอนหนังสือและศิลปินทั้งประเทศว่าเรื่องเหล่านี้จะไม่เกิดขึ้นอีก
รับปากได้ไหมครับ
ถ้าอะไรที่ไม่เกี่ยวข้องการเรียนการสอนเราจะเก็บออกนะครับถ้าไหนที่เกี่ยวข้องการเรียนการสอนจะทำเวลาให้
ถ้าสมมติว่านักศึกษาอยากเข้าใจผิดหน้าห้องคณะบดีบ้างครับจะเป็นไปได้ไหมเพราะว่าเมื่อกี้อาจารย์เองบอกว่านี่เป็นเรื่องเข้าใจผิด
เออเอาอะไรมาวัดว่ามันเกี่ยวกับการศึกษาหรือไม่เกี่ยวกับการศึกษา
เช่นขยะหรือว่าข้าวของที่เกี่ยว
ก็ศิลปะที่เอาขยะมาสุ่มๆก็เยอะแยะไป
ไม่
ขยะเขามีนักการภารโรงที่รู้ว่าตรงไหนขยะ
ก็ให้อ้ายเขามา
มันไม่ใช่หน้าที่
ยาฟ้า ทำไมจะต้องสอนคนที่เป็นรองคณบดีในคณะศิลปะและเป็นศิลปินและอยู่กับศิลปะมาตั้งแต่เด็กว่าอะไรที่แยกแยะได้ว่าเป็นศิลปะหรือขยะนักการภารโรงแถวนี้เขาก็รู้เช่นเห็นชาติอย่างดีว่าสิ่งนี้ห้ามไปยุ่งกับเขานะอันนี้คือวัสดุที่เด็กเขาจะเอามาทำงานศิลปะนะไม่ว่าเขาจะไปซื้อมาจากร้านของเก่าหรืออะไรก็ตามมันไม่เหมือนกับกล่องโฟมไม่เหมือนกับแก้วกาแฟที่กินแล้วทิ้ง พอเข้าใจไหม
อ่าเข้าใจ
ทำไมจะต้องให้สอนกันด้วยว่าอะไร เป็นสิ่งที่สมควรหรือไม่สมควรอายุเท่าไหร่แล้ว
โอเคโอเคเราเราเราเข้าใจแล้วล่ะงั้นเราก็อาจจะทำอะไรผิดพลาดไปนะด้วยความระวังของตัวเราเราขออภัย
ไปนั่งคิดแล้วมีสติให้ดี
เนาะ
อย่าให้โลกศิลปะมันน่าอับอายไปกว่านี้
บางอย่างมันก็อธิบายไม่ได้เราก็สอนไม่ได้
ขอขอให้คณะวิจิตรออกมาสื่อสารกับสังคมด้วยนะครับผมว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องการปิดกั้นเสรีภาพแสดงความคิดเห็นหรือแม้แต่ศิลปะผมไม่รู้ว่าสื่ออะไร แต่สิ่งที่ทำอยู่เนี้ยผมว่า มันเกินขอบเขตครับโปรดนะครับโปรดสื่อสารให้คนทั้งสังคมเพราะเขารอติดตามอยู่นะครับ
เขาจะไปติดตามผลฝาก ข้อความนี้ถึงคณบดีหรือถ้ามีคนอื่นที่นอกเหนือจากคณบดีฝากถึงเขาด้วย ว่าเราจะติดตามผล และที่สำคัญอย่าให้เกิดขึ้นอีก
จะพิจารณา
ไม่พิจารณาศิลปินเอากันพูดกันแบบศิลปินแบบ
โอเค
มวยวัดเลยนะจริงใจเข้าใจไหม
โอเครับปาก
ที่เราโดนอยู่นะ
อย่ามาใช้ภาษาอำมาตย์มารับไว้พิจารณาไม่เอา ได้คือได้ไม่ได้คือไม่ได้
รับปากรับปาก
พูดกับคนทั่วไปก็พอ
แล้วแล้วผมผมว่าข้อข้ออ้างที่บอกว่ามันเกี่ยวกับวิชาเรียนหรือไม่เกี่ยวผมว่ามันมันก็ไม่ใช่อะเพราะมันเป็นพื้นที่สาธารณะ มันคือผมจะทำงานอะไรมันมันก็เป็นการศึกษาของผมอะ
คือมันไม่ใช่ผิดกฎหมายซึ่งหน้าไง
ผมไม่ได้เอาตังค์ซื้อให้พวกเรานะครับผม
อาจารย์พูดดังๆได้ไหมครับให้ให้ให้
สงสัยก็พูดคุยกันจะให้ย้ายหรืออะไร
ของหอศิลป์เนาะ
ผู้ชายอย่าไปอาย
ชกอย่างนี้
ไม่ได้ดูแลตรงนี้ไว้ให้หอศิลป์
หรือว่าจะอ้างอย่าง
แล้วพอดีหนีเป็นหมาเลย
ไม่แล้ว
จริงใจแล้วอย่ากระล่อนสิ
ผมไม่ได้กระล่อนทัศนัย
ถ้ามันไม่ใช่หน้าที่บทบาทอยู่แล้วอยู่มาเดินเก็บขยะอยู่ทำไมอ่ะวันนี้
แล้วอยู่ดีเก็บไปเฉยเลยอะผมเพิ่งรู้เลยอะ มากันเต็มเลยอะครับ ให้ผมคิดยังไงฮะ
ชื่ออะไรนะอีกที
เจ็ดประกรณ์
ประกรณ์พัฒน์
อาจารย์ประกรณ์พัฒน์ครับ
ฟังจนจำได้
หน้าที่วินัยพันธะในความเป็นมนุษย์เนี่ยไม่ต้องไปอ่านจากหนังสือที่ไหนเข้าใจไหมไม่ต้องเข้าวัดเข้าวายิ่งทำงานศิลปะอยู่ทุกวันเนี่ยควรจะต้องรู้อยู่แก่ใจ
คือผมผมรู้สึกผิดหวังมากๆนะอาจารย์
แต่ว่า
คืองานผมตั้งใจทำแล้วแล้วการเคลื่อนย้ายเนี่ยมันเสียหาย
ไปเก็บงานเขาอย่าลืมออกมานี้ด้วยนะ
มันจะเหมือนเดิมใช่ไหมครับอาจารย์ผมไม่รู้นะเจ้าของผลงาน สิ่งที่ทำมาแล้ววางวางวางตำแหน่งอะไรแห่งที่ของเขาอะครับ
แต่ว่ามันก็อยู่ใน
ก็นี่ไงประกรณ์พัฒน์ ใช่ใช่ไหม นี่คือที่พูดไว้ในตอนต้นรู้จักเคารพคนรู้จักเคารพศิลปะและเคารพศิลปิน ถ้าใครที่ไปทำอย่างเงี้ยกับยูงานของยูมั่งเนี่ย ไปเอามาเอาขอโทษด้วยไม่รู้ว่าเป็นขยะเสร็จแล้วก็เอาไปวางเอาวางวางไว้แล้วก็โอเคทำได้แค่นี้ ยอมไหมในใจเนี่ย common sense สามัญสำนึกเลย ไม่ใช่ไปเห็นว่าเพราะเป็นงานศึกษามันไม่สำคัญหรอก เห็นว่ามันวางระเกะระกะมันไม่สำคัญหรอก สิ่งในโลกนี้ใดๆล้วนมีความสำคัญทั้งสิ้นถ้าเรารู้จักที่จะเคารพผู้คน
โอเคเราเข้าใจแล้วขอโทษด้วย
อาจารย์ทูมีอะไรจะพูดไหม
ผมยังรู้เรื่องไม่หมดเลย เห็นว่ามีอะไรปัญหาอะไรก็
จะมีสิทธิ์ไปทิ้งยังไงนะครับ
จริงนี่
ก็
วิ่งราวครับ
เดี๋ยวค่อยแก้ปัญหาไปแต่ว่าผมรับปากว่าจะไม่ให้เกิดการนี้เกิดขึ้น นะครับ
ไม่เอา โทรไปแจ้งพิกัดให้ตำรวจสันติบาลเข้ามาเช็คบินลูกศิษย์ตัวเองอย่าทำอีก
เฮ้ยนี่ผมไม่ทราบ
ไม่ได้บอกว่าอยู่ทำชื่ออะไรนะประกรณ์พัฒน์
อาจารย์อาจารย์เมื่อวานครับผมทำงานอยู่ครับ
ผมไม่ทราบจริง
อาจารย์อาจารย์ไม่คือมันไม่เกี่ยวกับอาจารย์ทราบไม่ได้ว่าทำไมอยู่
เหตุการณ์เมื่อคืนมันเกิดอะไรขึ้น
ตำรวจ
อยากฟังจากน้องครับ
นั่นสิครับเราก็ใส่เสื้อเหลืองแผ่นดินไทยเหมือนกันครับอยากรู้จังเลย
ทั้งบ้านฟังเอาไว้นะ ตรงนี้ รองคณบดี ชื่อว่าปกรณ์พัฒน์ได้สัญญาว่าแล้วว่าจะไม่เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นอีก ไม่ว่าจากการมาเช็คบิล ความคิดความอ่านและท่าทีการทำงานศิลปะของนักศึกษาไม่ว่าจะเรื่องอะไร สอง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะผมผมไม่ได้บอกไปถึงขั้นนั้นผมว่าผมจะดูแลพื้นที่ให้ปลอดภัย
อ่า
มีความคุณไงว่ามีความปลอดภัยต่อนักศึกษา
ถ้าตำรวจเข้ามาโทรหาอยู่ได้ไหม
ไม่ได้ผมผมไม่เกี่ยวกับพื้นที่ตรงนี้ผมไม่ได้
อ้าว
ถ้าตำรวจเข้ามา
ปกรณ์พัฒน์ไหน
แล้วปลอดภัยจากอะไรครับ
ปลอดภัยจากอะไร
ผู้ชาย
ถ้าตำรวจเข้ามา
อันนี้ทำไมเปลี่ยนเป็นมะม่วงอีกแล้ว
ตำรวจเข้ามาต้องโทรหาผอ
คุณอย่ามาวุ่นเวอร์อะไรบ้าบอเลยวะคือคือถ้าคุณจะมาคุณรู้อยู่แก่ใจว่าคุณพูดอะไรมา
ผมเข้าใจไง
ลูกศิษย์ทุกคนอยู่ต้องช่วยเหลือ
ว่าจะ
ส่งเสริมเขา ใช่ไหมไม่ว่าจะอยู่อยู่ในตำแหน่งหรืออยู่ไม่อยู่ในตำแหน่งก็ตามเถอะ อีกหน่อยนะอนาคตอยู่ก็ต้องทำฉันเหมือนกับฉันนี่แหละ เห็นไหมเห็นลูกศิษย์ลำบากตรงไหนรถชนมันมันเกิดประสบภัยพิบัติไม่มีลงเงินเรียนค่าเทอมหน้าที่ของครูบาอาจารย์ อย่ามาใช้ภาษาอำมาตย์ต้องใช้
ถ้ามีตำรวจก็มาโทรหาผมก็ได้อาจจะได้ สอบถาม
เพนเอาเบอร์ของอาจารย์ไว้แลกไลน์แล้วส่งธรรมะประจำวันไปทุกวัน
ศูนย์แปดหนึ่ง
ขอบคุณครับอาจารย์
ถ้าเกิดมีอะไรเกิดขึ้นให้โทรแจ้งผมก็ได้ผมจะได้ทราบจะได้ไปในทางเดียวกันได้ ว่ามันเกิดเพราะอะไรเออโอเคถ้าอย่างนี้ผมโอเค
อันนี้เรียนถามต่อนะครับ อาจารย์สมมุติว่าวันนี้มันมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นโอเค คงไม่มีใครลืมหรอกแต่ว่า ตรงนี้ไม่ใช่พื้นที่รับผิดชอบของนักจิตศิลป์โดยตรง แต่ก็มีผอของที่นี่ใช่ไหมครับ
ใช่
วันพรุ่งนี้จะมีกระดาษออกมาครับ ประกาศระเบียบการใช้พื้นที่สาธารณะหอศิลป์อะไรอย่างเงี้ยให้มันยากยืดขึ้น
เพราะว่ามันต้องผ่านกรรมการหลายขั้นตอน
อ๋อ อันนี้ถามเผื่อเฉยๆนะครับถามเผื่อเฉย
การประกาศ
อ้าว แล้ววันนี้ได้ผ่านกรรมการอะไรไหมหมายถึงที่มาเอาของ
หอศิลป์อะไร
เออดีทำเรื่องดีๆแล้วมันมีเอกสารที่จะมาโอเคโอเค
เวลาอะไรจะได้โทรหา
เป็นอันรู้กันเป็นอัน
ๆขอบคุณนะครับ แต่ว่าสังคมรอดูคณะวิจิตรอยู่นะครับ ว่าจะตอบว่าอย่างไรนะครับ
เมื่อวานตอนตอนมาที่แม่ริมรถโคตรติดเลย เมื่อวานเมื่อวานทหารกองเกียรติยืนกันเต็มข้างทางเลยก็เลยรู้ว่าอ๋อมึงมาแล้วไอ้แห่
คือเมื่อวานตำรวจเข้ามาด้วยอ่ะมัน security นักศึกษา
นั่นสินั่นสิ
ไม่คือมั่ว
เขาดูแลความปลอดภัยเราหรือเปล่า
มันไม่ใช่อ่ะ
ยามตรงนี้ก็ไม่เห็นสักคนเลย
ช่วงนี้ทัวร์กำลังมาไงฮะเขามาเป็นครอบครัวแล้วก็ก็
รับเฉพาะเบอร์
มาดูความปลอดภัย
ก็เห็นตำรวจแล้วใจสั่นเลย
โอ้จันขโมยนู่น
ไม่ได้อะ
เรียนเตรียมทหารเลยจบบอล
เดี๋ยวเดี๋ยวพา จะให้เจ้าของศิลปินพาไปดูผลกระทบที่ได้เกิดขึ้นหน่อยนะฮะว่า ผลงานที่จัดตำแหน่งไว้เรียบร้อยแล้ว ถูกเคลื่อนย้ายอะไรยังไง
ถ้า Media Art and Design ไม่ปลอดภัยต้องไปอยู่คณะวิจิตรศิลป์แล้วล่ะ ไปแล้วล่ะมัน ไม่ได้อะ
ที่รุ่นน้องผมด้วยคณะวิจิตรศิลป์มันแคบมันมีลานตึกยุทธศาสตร์กว้างมากเลย
โอ้ยลานพาคณะผู้บริหารคณะวิจิตรศิลป์คณะนี้โอ้ยคนจำอ่ะ
ที่แสดงงาน
คืออะไร
ทำศิลป์ทำศิลป์
เอาธนาคารมาไว้ด้วยคืออะไรผมไม่รู้ผมไม่ได้อยู่คณะวิจิตรเมื่อกี้รองคณบดีไล่แล้วเพราะว่าเขาบอกว่าผมไม่ใช่นักศึกษาคณะวิจิตรอย่ามาถามผมว่า
มีอะไรก็พูดคุยกันก่อนไม่ใช่มาทำอย่างนี้
อันนี้ผมว่าคณะวิจิตรศิลป์ต้องสื่อสารให้กับสังคมนะครับว่าเกิดอะไรขึ้น
ไม่เขาเข้าใจกันหมดอาจารย์แต่อาจารย์พูดได้หรือ
หนีปัญหา
น่าสงสารอาจารย์
ปัญหามาถึงเรื่องแม่งหนีปัญหาอีกเวร
มันก็ต้องมีเอกสาร พูดไปเรื่อยแล้ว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 การที่อยู่ๆมาเก็บอย่างนี้หมายความว่า
เราก็ต้องชี้แจง
แล้วก็ตาม
เป็นตั้งสถาบัน
เจ้าของงานมันก็แฟร์สุดแล้วอาจารย์
อาจารย์คณะวิจิตรศิลป์นี่สถาบันสอนศิลปะภาคเหนือมัน มันทำอย่างนี้มันทำลายประวัติศาสตร์ศิลป์พันปีอ่ะไม่ไหวอ่ะอาจารย์
เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูหน่อยครับว่าผลงานได้ได้รับผลกระทบอะไรยังไงบ้างมันเปลี่ยนตำแหน่งหรืออะไรยังไงที่ผลกระทบที่เขายกไป
ตาพิเศษ อาอาอย่าทิ้งขยะ
โอ้รับรับเสด็จเห็น
รับเสด็จ ไอไอหัวไอหัวโล้นนั่นจากจากกองเมืองแม่งมาอีก เห็นหน้าแล้วหงุดหงิดมากกว่านั้น
สภาพของเมื่อเช้าเลย เมเป๋าเราอ่ะ นี่เลยเจอกับสกายสองคนแรกเลย บอมบอม
อันนี้ไม่ใช่แล้วใช่ไหมครับไม่ครับ
ดูสภาพเดี๋ยวเดี๋ยวรอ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 ให้ทุกคนมาดูก่อน
ความเสียหาย อันนี้
มาตรวจความเสียหาย
อันนี้ใครลูกเจ้าของเนี่ย เจ้าของคณะ ชื่ออะไร เจ้าของคณะ
นี่ครับนี่ครับ ดูสภาพครับดูสภาพงานพวกผมครับ
คือเมื่อกี้มันอยู่ตรงลานอะไรแถวนั้นใช่ไหมครับจัดแสดงอยู่
อยู่ตรงนี้ครับ
แล้วชุบมือเข้ามาทำเฉยเลย
ดูสภาพครับให้ให้แบบทิ้ง airtime ไว้เลยฮะ
แล้วมาแล้วมาเก็บเก็บไปเพื่ออะไรอะเพราะทำไมทำไมถึงไม่ถามก่อนว่านั้นอันนี้เป็นงานไหมหรืออันนี้เป็นขยะ แต่เขาก็ไม่มีหน้าที่ในการเก็บขยะอยู่แล้วถูกไหม
ใช่ครับ
แล้วถึงแม้จะเป็นขยะมันก็อยู่ตรงเนี้ยของเด็กๆที่กำลังจะใช้ซึ่งซึ่งขณะตรงนี้เวลานี้อาจจะไม่ได้ใช้ แต่พรุ่งนี้อาจจะใช้ก็ได้อ่าฮะแล้วถ้าแล้วแล้วมีสิทธิ์อะไรมาเก็บ
คือมัน
ไม่ถาม
ผมผมมันมันคือทรัพย์สินของนักศึกษาทั้งหมด
ถูกต้อง
มันเป็นลานการทำงานของนักศึกษา
นั่นสิ
ซึ่งมันอยู่ดีก็ผมก็เพิ่งมาแล้วก็เห็นเขาอยู่กันเต็มแล้วก็
มันก็ไม่เห็นจะไป
โดยไม่ขออนุญาตหมายถึงเจ้าของงานด้วย
เนอะ
แล้วก็ไม่ไม่ไม่มีการพิสูจน์ได้ว่าอันไหน จะเก็บหรือว่าอันไหนจะทิ้ง
ที่ จะใช้ ไม่แล้วมันก็มันก็อยู่ในที่ที่ของมันอยู่แล้วที่มันไม่ได้ไปเกะกะกลางถนนอะไรอย่างนั้นใช่ไหมที่ต้องมาเก็บ
คือผลงานได้รับความเสียหายใช่ไหมครับ
ผลงานได้รับความเสียหายก็ฟ้อง
แต่มันมันมีบางอันที่หายไปด้วย
นั่น
งาน
นั่น
โดนเอาไปพังแหง่เลยว่ะ
นี่
ลองบนนู้นนะลูกบนโต๊ะบนโต๊ะ
จริงๆ อย่างนี้นี่ผมว่าผิดกฎหมายนะเนี่ย แบบฉกฉวยเอาซึ่งหน้า
เออลักทรัพย์
ขอโทษนะคะนี่คือผลงานศิลปะที่รุ่นพี่ทำแล้วทำไมถึงอยู่ในถุงดำ
ไม่เห็นตั้งแต่สองสามคนนะเขาก็เดินเดินกันไปเรื่อยๆเลยเอ๊ะเกิดอะไร
น่าจะเละเละอยู่พอสมควรนะเนี่ยฮะคือความจริงมัน มันไม่ได้อยู่อย่างเงี้ย
นี่คือคณะวิจิตรศิลป์มชที่ทำกับสาขามีเดียอาร์ต
ผลงานเขาใส่ถุงขยะ
ทั้งตัด
แล้วคือดูก็รู้ยังไงว่ามันมัน
และทำลายงานศิลปะของนักศึกษา
อยู่ดีก็หยิบไป
ที่เป็นนักศึกษาของตัวเอง
เนี่ยหมายหมายความว่าไง
เออเอาไปหมายความว่า
นี่คือผลงานศิลปะของนักศึกษาคุณมีสิทธิ์อะไรทำลาย
ขอดู
เพื่อนผมน่าสงสารมากเลยครับ
งาน
นี่นะครับ
ด้วยค่ะ
นี่เราอยู่ที่สาขาสื่อศิลปะและการออกแบบสื่อหนึ่งในคณะวิจิตรศิลป์นะครับผม
ดูครับเก็บอย่างเละ
อันนี้คือ งานเพื่อนผมโดนเก็บใส่ถุงดำอย่างไม่มีเหตุผล
แล้วไม่ใช่แค่งานที่คนนี้คนเดียวด้วย
มีงานของ
โอ้ดูครับ
งานของ
มันมันเละซะจนผมไม่กล้าดึงออกมาเลย
นี่นะครับ
นี่คือสิ่งที่คณบดีได้ทำกับเรานะครับ
เขาบอกว่าจัดระเบียบเก็บของให้นะครับ
นี่ไม่ใช่จัดระเบียบนี่ทำทำลาย
ระเบียบอย่างดี
แบบสิ้นเชิงเลย
เป็นคณบดีของคณะเราด้วย
มันจะมีเสา
มีมีของหายด้วย งานเพื่อนผมเละ
ไลฟ์เหรอ ไอคนดูเป็นหมื่น
คือเขาเขาเขาบอกว่ามาเก็บใช่ไหมครับแต่มันก็เละอะ แล้วก็เหมือนก็มาลื้อแล้วก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามัน คือก่อนหน้านี้หน้านี้มันไม่ใช่แบบเนี้ย สรุปก็คืองานผมก็หายไปชิ้นหนึ่งเป็นเสา ซึ่งเป็นเสาที่มันขนย้ายยากด้วยแล้วก็ หายไปแล้ว ครับลอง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 พิจารณาดูครับ ทางบ้านก็
ใครรับผิดชอบ
ก็ไม่มี
เขียนแล้วแหละไม่เขียนแล้วแหละ
ทั้งทั้งหายทั้งหายไปเลยแล้วก็ทั้งเสียหายด้วย แล้วก็อยู่ดีก็ มันมันเป็นพื้นที่ทำงานแบบสาธารณะก็ดู มันเป็นพื้นที่ ของนักศึกษา
เรียกร้องให้เขาออกมารับผิดชอบไหมครับทั้งผลงานที่เสียหายไปแล้วก็หายไปเลยอย่างเงี้ยครับ ถามถึงคณะแล้วก็คนที่เข้ามาครับ ให้เขาชี้แจงนะครับ
คือมันมันมันก็ต้องควรชี้แจงต่อสาธารณะ
เนี่ยรถเก๋ง
ครับแล้วเหรอครับอย่าลืมชี้แจงด้วยนะ
คนลงไม้ลงมือเห็นซะแล้ว
ขาดไปอีกองค์ประกอบหนึ่งนะเนี่ย ตำรวจ วันนี้ผมใส่เสื้อเหลืองนะครับ ครับผมแค่นี้แหละครับไม่อยากพูดมาก
ห้าโมงเย็น
ใครก็จับผมไม่ได้ครับ
คดีก็เต็มแล้วครับ
คนดี
ผมใส่เสื้อสีเดียวกับคณะบดีคุณนะครับรองคณะบดีคุณด้วย
ตอนกลับมาลงจากรถนี่ผม
ผมคิดในใจนะครับอาจารย์เขาคงคิดว่ามึงมาสึกอะไรมึงเป็นนิติ แต่แต่ผมเห็นเพื่อนถูกรังแกไม่ได้ครับเราเป็นนักศึกษาเราต้องช่วยกันครับ
เราเป็นคนเหมือน
เสรีภาพมันไม่ควรถูกจำกัดครับไม่ว่าอยู่คณะวิจิตรศิลป์ไม่ว่าอยู่คณะนิติ ไม่อยู่คณะอะไรไม่ควรที่จะถูกปิดกั้นนะครับ
เป็นนักศึกษามชเหมือนกัน
โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวจะมีแถลง แถลงการเรื่อง เหตุการณ์วันนี้ เดี๋ยวเราติดตามกันในเพจนะคะ
เก็บของ